เอาละว่านะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมแปลว่าความนอบน้อมแห่งข้าตูจงมี ภะคะวะโตแก่พระผู้มีพระภาคเจ้า อะระหะโตนั้นผู้ไกลจากกงกรรม แห่งอาสาและสังกรรมตหากหักเสียแล้วโดยดังดาบแก้วเต้าคืออรหันต์ ขันกำมาขยันปานเสียซึ่งมันหังหา คือเกิดแก่เจ็บตาย แล้วสัมมาสัมพุทธัสสะนี่คือพระคุณพระภาคเจ้าผู้พนาตรัสรู้ด้วยพ่อ แห่งตนเอง จำไว้แน่นักเลง หมอลำตรา โอ้ ละน้อ นนโอนเออ คือหนาวเท ก็ยังคือสมาหนาวก้อยหนาพี่น้องมาเนี่ยเนาะ อารมณ์นี้ฝากตอนผลงานก่อนลองก่อนลำในช่วงที่แรกแหกที่มา ลุกโยลุกย้อนใส่รับก่อนประยุกต์สกอนกันแล้วกันค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่สาวคนสวยนะคะ เบิร์ดป่องเด้อเบิร์ดป่องเด้อมาเด้อ ใครเนี่ยแต่มีผู้สาวสองสาวสักหน่อยมานี่เต้นซอยก็มันเขินแต่แห่มาเนี่ย เป็นว่า วันนี้เป็นว่า วันนี้สาธุเด้อค่ะพยองมือว่าพุทโธสสังจะได้ผิดปากพังเวลาหนองโอลำอ้อเดินลำถวายถอดคุณครูคอยน้องชูชักกระจ่องจูบดังไว้จากมองให้ ไหลเลี้ยวไหลเลี้ยวเฮ็ดปิวไปปอดปงให้คนหลงอ่อนออกยอมแพ้แกนั่งทุกสิบางยังโอโอละน้องให้พอใจคนฟังให้นางงงโลกแจงหาใส่แห่ปวดเบื่อ ปวดเบื่อมันถึงพังก่อนหาทูจะมาแอกหากเวลาก่อนมองหูให้ซอยอยู่ในระหว่างกันลำคุณประทับแต่รังให้ซอยนั่งทางนี้ให้เสียงฮี ดังป้อดังก้องยามลำปีก่อนหากแม่วัชรพรชนะพรมายืนเคียงแนบข้าง แนบข้างเวลาน้องโอลำสาธุเด้อสาธุเด้อขอให้ดังเปียกเปียงเลียงเลียงป่านรถสะกดไตคนฟังให้ผลนำตามกลต้นขาลำปอนคนฟังแลฟังแล้วให้เงี้ยดีส่งเสือนลำมันขึ้นยาลาให้ดีขึ้นละละ ละละให้ดีขึ้น เลือลา ข้าว่าจะมา เปียนต้องมีครูค่ะจีกับปูต้องมีหมากปูสากก็หาเลี้ยงหาลายมาในลูกสาวหลาประภาพรสมสุขค่ะลูกศิษย์คุณแม่วัชรพรสมสุขของควบของกายผู้พยำขโมค่ะผู้ประจกขบอดนั่นก็คือคุณแม่วัชรพรสมสุขอาจารย์ของ น้องไอเองเมื่อนี้ อารอบนี้อาจารย์นักดนตรีไปทั้งสีทั้งเรื่องฝากตอนผลงานก่อนรองก่อนลำฝากตอนพ่อปูแม่ยาในรอบนี้สักก่อนกันแล้วกันค่ะ เอาขอเสียงทีมงานเจ้าภาพหน่อยเลย โยกเด้อเจ้าภาพโยกเด้อ สวัสดีขอบคุณว่าทีมงานกันแล้วกันค่ะ พี่ชาตรีสกุลทองหมอลำหลูบหล่อคนใหญ่ วันนี้ขอบคุณเครื่องเสียงดีเวทีมาตรฐานคอนวอยสุดหล่อ มือเพียงกะลอมาเนี่ย อาริยา คอนวอยเก๋ชนะบอกมาเนี่ย ขอบคุณมากมายนะคะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีค่ะผู้อยู่เบื้องหลังตลอดงานหาชั่วโมงเฮาอาริยาแบนคนเชียร์ มีแต่ผู้ล่อๆโดยเฉพาะมือคีย์บอร์ดวะเนี่ย ข้าไผ่บ่เมืองอีสานเสาค่ะเสาเสาอย่าไปเสือ ศิลปะวัฒนธรรมยังเลื่อนลำสิไปเสาวันข้างในเสียงหินเสียงเทนดังโยจนสิไปเสาวันจังไหนพี่น้องเออ เอาโยป้าป่าโย วันนี้ขอบคุณคุณแม่คนสวยด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณเจ้าของร้านสีสมบัติด้วยนะคะให้รางวัลน้ำใจ20 บาทมาคอยกลับขึ้นไป20 ล้านเด้อคุณแม่เด้อให้อยู่ดีมีแห้งค่ะให้อยู่เด็กมีฮีย่อย่อยิงยิงลำดับเด้อรวยเบอร์สุขุสุคนกันแล้วกันค่ะ มื่อนี้ผู้ใดลูกโจลูกยอดซอยน้องไอ้ขอให้ถึกเลขแล้ววันที่หนึ่งวัดสิมาได้เด้อมาได้ได้ ย้อนสอนว่าหน้าทีมงานเฮามันคือหาวตีแท้วะ อ้าวหานี่หานี่เด้อพี่คนฟังเสียงกองดังเสียงแคนดังแคนดังในก่อนน้ำเสียสีมานี่ มานี่เฮสาวหักเฮือหักเฮือลูกโซนะฮะ นะฮะให้มาฟอนใส่กา สร้างความหมายความฝันในใจ อย่าคิดไปแล้วรว บัวทองน้ำกระใส ไหลอยู่กาดอ ลองเอาทองลองตีกุกสี สิ่งเอาสิ่งสิ่งมันโลตา หวนแท่นาเห็นกันมาข้าวอย่าเพิ่งเรียนละกินกันจนเมา อาเจ้าที่เจ้าหลักใจมันเอ บวนเฮ้ ปาติปากติปาติปาปาติปากติปาติปาไปตามตะวันเสียงลำเสียงแคนสิ่งกันเลยมันแค่แค่เจ้ากันเลยมันแค่แค่ละฟอนเตฟอนแต่เฮาสิ่งเข้ามา หุ่นละกมาตาทานหุ่นละกมาตาทานบอกอาไปถึงเรือนร่างหน้าอกเองเด้อใครเห็นก็เธอก็ลึกหน้าหน้าตาหรือก็สวยหน้าตาหรือก็สวยแจ่มอะไรอะไรไม่หย่อนไม่ยา หน้าก็ข้าผู้ฟองใครเห็นเราไม่ชื่อไม่ตาใครเห็นใครมองไอ้หุ่นยังอ้อพี่ก็ต้องหาชนะใหญ่จึงไม่พลาด ชนะใหญ่จึงไม่พลาดไม่เอาเลยพี่อย่าเสียใจไปนะ เด้ แบบไหนฮะแบบไหนแบบไหนที่ถึงใจโมเจ้าละหาว่าค่อยเท่าละจังสั่นจังสี่ค่อยเท่าค่อยเท่ามองไหนค่อยเท่ามองไหนบอกด้วยหูก็กังยังสวยแต่ก็ยังเซ็กซี่ถึงแก่แต่ก็มีดีกีถึงแก่แต่ก็มีดีกีแล้วเบิ้งให้ดีตีติตีคอ ฟันนา ตีมันได้สิตีค่อยวันไอ ตีมันได้สิตีไอวันไอ ตีไหลก็ติดปากให้มา ตีขาก็ติดปากให้ไก่ หรือตีว่าแขนค่อยว่าไงฮะหรือตีว่าหูค่อยว่าไงฮะหรือตีว่าหีค่อยว่าไงมาเบิ่งไกลๆอย่าสุขใจไปนะ ตีมองไหนแม่ยาตีมองไหน ตีว่าหูว่าไงหรือหูว่าไง อย่าสุบอกว่าทางยาโสธรนี่หน่อยอีก็หีซ้ำฝาโอ่งบ่เด้อบ่ย่อมแพ้ไผเด้อบ่ได้นะ ออนชอนแม่ยามนี่โยปอดมันมา เอารอบนี้หันไว้สวยคิงไปทางแขกอิตาเลียหาวันสอดวันลงกันแล้วกันค่ะ วันนี้ขออนุญาตฝากตอนผลงานก่อนรองมาลำทางแขกอิตาเลียฝากตอนพี่น้องทั้งกุสุขเมื่อสุขผู้สุขคน เฮ้เฮ้ เฮ้ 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 วันนี้ฝากตอนแขกที่ไม่ใช่เจ้าภาพประจำวันนี้จ้ะ ม มาฟังทางนี้ฉันมียาดี ผู้ใดเป็นวิลผู้ใดเป็นอเป็นโลผู้ของตามเนื้อตามตัวลูกผู้เรียนหรือว่าปอดปวดตามหอดตัวแขนตัวขาไฟไหม้ตามหน้าตามตาบ่มีปัญหาฉันมียาดีบ่มีปัญหา ฉันมียาดี โอ้โห ผู้เมาแขกก็มีมือนี่ เฮ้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  ฮี ฮีฮีฮี ฮี ฮี ฮีฮีฮี ฮีฮีฮี หมอลำนี่กำมักฮีมือกองนี่กำมักฮี กีตาร์นี่กะแหง
มาเด้อแม่น้องสกอตอยู่ในตลาดเนี่ย
มักเกีย เฮ้ แต่หอยนี่นี่นะพวกนี้ประมัก พวกนี้เพิ่นมักตั้งแต่ให้นี่ละพวกนี้เพิ่นมักตั้งแต่ให้ สวัสดีแขกที่มาใหม่ด้วยนะคะ อย่าเฝ้ากินเขาแล้วกินเหล่าชะกอ อยากดูฮีมาให้ไปดูลำปาง อยากดูฮีช้างให้ไปสุรินทร์อยากดูฮีช้างไปสุรินทร์โดดโดดแกละไปอุบล ดูฮีโคโลโล ขันอย่าว่ามาลับไปบ้านท้องกลางนะพี่นะ เฮ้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  ไปอยู่มาเลไปขายโรตี มันขายพอดีเลยขายฮีไปนำแต่เงินแต่ขับมาซื้อให้สุดาจะให้ได้นะก็ย้อนหานี่ก็ย้อนฮีนี่แหละก็ย้อนหานี่ก็ย้อนเฮ เฮลา แม่ย่าจ๋าเขาบอกว่าหีคำหีคูณจ๋าเกิดเองไงเองบ่ได้ป้อนเขาบ่ได้ป้อนหน้า บ่ได้ว่าฝากเพื่อนในเรื่องคุณพี่พาหีไปหาหมอก่อนกับบ่ได้ว่าจักเทีย เกิดมาชาตินี้มีสังกะสีเป็นของตัวเองวันนี้ดีไหล คนจนมีสิทธิ์ไหมคะคนจนมีสิทธิ์ไหมคะมีงานให้ทำไหมคะปากอินยาไม่มีแต่มีหีนะคะโอ้แต่หีหมอยนะคะ อาญาโอ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณแม่เจ้าภาพคนสวยนะคะ ป้าที่บอกอีแม่เจ้าภาพคือผู้งามแถมมาเนี่ย จ้า จ้าได้จ้ะผู้หญิงหอมได้นะจ๊ะซอโจ้หอมได้แต่ว่าผู้ชายหอมก็ได้ได้หยีกาบโลดตัว หอมได้อยู่จ้ะหอมได้อยู่ โอ้เป็นบุญวาสนาของน้องไอซอโจของน้องไอวันนี้
สอครับ อัน
ซอคนสวย
หมอลำชาตรีขอโทษได้บ่ครับ
โอ้ย
ขอโทษท่านบ่เนาะ
เป็นยัง
ขึ้นหันมาไม่มาอีเมจูแล้วว่าขอยว่า ขอโทษหลายๆเด้อครับเด้อ ขอโทษ
อันนี้อันอีเมียของอีเมียโจบ่ดิ โอ้ ขอบคุณนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะอยู่ดีมีแห้งค่ะ
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกน้องสอนแล้วว่าขอบคุณอีแม่ด้วยครับเด้อ
ป้า แต่ว่ามานี่นะสุดยอดที่นี่เด้
สุดยอดแนวใด
เราก็ได้กินฟรีแถมเงินพันแก้วไอ้พวกแม่ โอ้ยหมาตัวไหนสิบ่กินน้องบ่ได้กินได้อยู่บนพื้นละมื้อนี้ วันนี้ขอบคุณซอเจ้าคนสวยด้วยนะคะอยู่ดีไม่แห้งรู้สึกว่าสิรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นไปกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะสวยวันสวยคืน
อันซ่อมมึงพี่น้องเครื่องที่สิติดแล้วเนาะครับเนาะแม่นบ่ครับ วังหนึ่งหันนี่ปู้ข่อยทั้งหน้าลาจังไหนมานั่งฟังลำเป็นระเบียบเรียบร้อยทะบุนี่ บัดที่นี่คือสิเครื่องติดแล้วล่ะพร้อมสิสตาร์ทเครื่องไปน้ำกันบ่เนาะ อยากฟังเพลงไหนพี่น้องสั่งจองขึ้นมาเด้อครับเด้อนะครับมักเพลงขอเพลงมักล่ำขอล่ำนะครับแต่ว่าคุณแม่ศรีสมบัติบอกว่าเอาเพลงสมัยเก่าๆโอ้ย
ค่ะ
มันก็
พอสีเมื่อนอนแล้วจังเอาจังก่อนเนาะ วันนี้ขอบคุณคุณแม่ศรีสมบัติด้วยนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจ
แต่ว่าถามว่า อีเมลบอกว่าขอเพลงเก่าๆเหรอ
ค่ะ
ถามว่าหมอลำร้องได้บ่ร้องบ่ได้ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตให้อาจารย์งด